มันเนี่ย โอ้ยว่าแต่ฉันบอกว่า ไม่ให้อีโอบอกว่าที่ถูกแล้วแหละที่ไม่ให้มันนั่นนะมันบอกว่าถ้าให้ไปในป่านี่มันเหมือนเอาทิ้งตกน้ำเรามันบอก เหมือนพานั่นแหละ พูดถึงของมันนะถ้าพูดถึงนี่ไม่อยากช่วยเหลือมันเลยแหละหน่วย
ตัวเราเตอร์ ไม่ได้เซตเป็น bridge mode นะครับ
ตอนที่ น่านึกถึงตอนเนี้ยไม่อยากจะช่วยเหลือมันนะแล้วอีกหน่อยอะมองหน้ามันไม่ในหน่วยไปบ้านนะแล้วเขาซื้ออะไรไปฝากมันกินนะ
แลนก็ติ๊กทั้งสี่พอร์ตเลยนะครับ
ลองคิดดูสิแล้ว แล้วมันไปบ้านแล้วมันไม่มีตังค์แล้วเหมือนอีกหน่อยเขามันมีตังค์แล้วมันบอกไอ้นกเขาซื้อนี่มาฝากเมื่อผ้าถุงอะ
Gateway เซตเป็น
เสื้อนี่นะเดี๋ยวยาล้างหน้ามาให้เธอมีไหมอย่างนั้นน่ะ
เบอร์นี้นะครับหนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดห้าห้าจุดหนึ่ง
แต่จะ เออเอาหน้าเอาตายอุ้มลูกอีน้อยว่าโง่ตายมันนั้นนะดิ
ดี เอชซีพีแจกตามปกติ
มึงคิดดูสิ เออ เรามาบอกว่า
ส่วน mikrotik ก็
คนอื่นไม่ช่วยเหลือเหมือนที่ของว่านั่นแหละ
ตัว LAN on board นี่ก็คือปิดไปนะครับใช้แต่พี
ขนาดอีของมันยังมันก็รู้อยู่ว่าไม่ใช่ ญาติเรามันยังไปทำให้อีนกมันโง่อะ
ซี ไอ Express ที่ใส่เพิ่มลงไป
ไปช่วยเหลือคนอื่นเขาไว้หนึ่งก็คิดดูดิเออ มันน่าโมโหไม่น่าซื้ออะไรให้มันเลยนะพูดถึงอ่ะ
ตัวฝั่ง ฝั่ง แวน
ไม่น่าช่วยเหลือมันหรอกมันดูได้หน่วยมันกลับไปเป็นปีๆไปซื้อผ้าถุงผ้าอะไรไปกันเต้าเขาแล้วมันตอนนี้มันมันชีวิตมันน่ะ
ที่ต่อกับเราเตอร์ fix ไอพีไว้เป็นหนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดห้าห้าจุดสิบสอง
คนมองหน้ามันหรือเปล่าก็ไม่รู้
นะครับ ฝั่ง แลน
ไม่
fix ไอ พี ไว้เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองร้อยจุดหนึ่ง ซึ่งเป็น gateway ด้วย
โอ้ยก็เหมือนอีอีอีอ้นหยองนั่นแหละบอกว่าไปวันสองวันนี้มีคนเดียวถ้าอยู่เกินอยู่สามสี่วันแน่นอนเขาไล่เลยมันบอกอย่างเงี้ย ถ้ามึงยังไม่กลับแล้วเนี่ยนึกว่ามันกลับแล้วเนี่ยมันว่าเนี่ย
Hotspot ก็ setup
ก็อีโน้นอีอีบ้านั่นน่ะเออ
ตา แก้ตรงนี้เป็นหนึ่งนะครับ
ก็ตอนที่มันที่มันกลับบ้านนั่นน่ะ
address
ที่มันกลับบ้านนั่นน่ะ มันบอกว่าตอนที่วันของวันนั้น
เบอร์
เขาซื้อเลี้ยงมันอยู่อะ
เซต
เอาต่อไปเกินสามวัน
เอาไว้ให้แจกไอ พี ดูตรงนี้นะครับ
ไม่ มันไป ไปเกินสามวันสี่วันเนี่ยบอกว่าเอ้านึกว่ามึงกลับแล้วยังไม่กลับแล้วเนี่ยทำไมมึงไม่กลับสักทีน้องว่าอย่างมัน
หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด จุดสองร้อยจุดสิบสอง ถึงร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ
มันบอกว่า เออเขาไล่นะเว้ยมันบอกว่านี่ เอา มันไม่เล่าให้เธอฟังหรอกมันบอกว่ามีแต่คนเกลียดมันว่าไปที่ไหนก็มีแต่คนไล่มันบอก
ตัวโปรไฟล์ อย่าลืมติ๊กตัวนี้ด้วย
ก็มัน มันเล่าให้ฟังนั่นน่ะ
Use Radius
ไม่เกินไม่เกินสองวันแน่นอนจะไปที่ไหนไม่มีคนมองหน้าเรามันบอกเขาไล่กลับเรามันบอกเขาเกลียดที่หน้ามันบอก อ้าวก็มึงไม่มีอะไรมึงก็เกลียดอะไรสิหน่วยเขาจะมาเลี้ยงมึงตลอดอ่ะ
นะครับ ไอ พี Binding
มันไปแรกๆมันก็ไปอยู่นี่แหละบ้านน่ะ
เซต bypass อุปกรณ์นะครับที่ไม่ต้องผ่านหน้าล็อกอิน
มันมัน เขาก็ดีใจนะว่ามาจากนี่เลี้ยงมึงมากินข้าวเลยมากินข้าวเลยอย่างเงี้ย แล้วเลยต่อไปสามวันสี่วันนี้นะเขาไล่นะที ก็เขาไล่มันกลับไม่เห็นเหรอ ก็มันถามมันดิมันบอกนั่นนะเวลามันมันไปบ้านมานี่มันบอกว่า เนี่ยไม่มีเงินกูไม่อยากกลับบ้านเลยมันบอกว่าอายอายมันบอก เหมือนหมา เขาบอกว่าคนเขาให้เหมือนหมาตลก
ตัว radius เราก็
ถ้าบอกแล้วว่าบ้านเราอ่ะ
add เข้ามาหนึ่งแถวนะครับ
ไม่มีเงินอย่าไปกลับมัน เหมือนไอ้ที่ไอ้จินมันว่านั่นอย่างเงี้ยนะไอ้จิน
ใส่หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง secret หนึ่งสองสามสี่
ไปแค่ไปโทรศัพท์เองเขายังรู้ถูกมันน่ะนะคิดดูเหมือนไม่มีเงินจ่ายเขาไม่อยากให้โทรอย่างเงี้ย
income เซต ตามนี้นะครับ
ก็ไอ้จินมันยังเล่าให้ฟังนะ
พันเจ็ด
แต่พูดถึงอ่ะ ก็มันบอกว่าขนาดไปโทรแค่ไปโทรศัพท์แค่คุยโทรศัพท์เนี่ยนะไปยืนรอเนี่ยนะพี่ไม่สนใจเลยเหรอไม่มองหน้าด้วยนะเหรอ ไม่มองหน้านะเหรอ
แล้วเรา
แล้วก็เหมือนคนไปขอ
ตรงหัวข้อนี้จะ add แถวนี้เข้ามานะครับ
<laughs> เหมือนคนไปขอกินนะหน่วยมาก เออ
อันนี้เป็น gateway ของเราเตอร์
มันออกมาแต่เล็กแต่น้อยนะบอกว่าไปนั่งอยู่ในเหมือนเขาไปขอฟรีๆเนี่ยนะเหมือนเขาเป็นใจตั้งนะบอก
ที่ต่อ ต่อฝั่งแลนนะครับ ดี เอชซีพี
มาก็มองนะเนาะ
จะไม่ไม่ได้ใช้นะครับ
โอ้ยก็ไอ้จินมันว่านะเนาะบอกว่ากลับไปแล้วนี่อยากไปเนาะอยากไปนอนอีกบ้านเขาเลยเดี๋ยวไปนอนบันหูหน้าเนี่ยที่บอกว่านั่นเนาะ
ดี เอช ซี พี Client ตัวนี้
มันไม่มาหาเธออะไรหน่อย
ต้องไม่ใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่าตรงฝั่งขา แวน เราจะ fix ไอ พี เอง
อืม มัน มันไม่มาหาเธอหรอมันไม่ไม่เอาพระอะไรนั่นนะที่มันเอาของมาขายอะไรของมันนั่นน่ะ
นะครับ ก็ ตรงฝั่งขา แวน ก็จะเซตคู่กับ ตัว firewall นะครับ
มันไปทำอะไรของมันวะมันมีเงินเก็บเหรอไอ้หน่วย
ผมจะบวกตัวนี้เข้ามานะครับ
เนาะ
Input Gateway ของตัวเราเตอร์
แล้วมันยังมีเงิน
ที ซี พี หก Action Accept
แล้วทำไมมันไปเอาเงินที่ไหนหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมันวะ ไม่อยากกินของมันเลยนะพูดถึงเนาะสงสารมันอ่ะ
อันนี้ที่ว่าสวมหน้ากากนะครับ
โอ้ยอย่าไปกินของมันเลยสงสารมันนะพูดถึงอ่ะ
ตัวนี้ มาจากที่เราเซต Proxy นะครับ
แต่พูดถึงว่านะ
โดยใช้คำสั่ง
มันทำงานลำบากนะในหน่วยก่อสร้างในตายเมื่อไรยังไม่รู้เลยอะทาสีอะ
นะครับ
ทำงานลำบากแล้วก็เลี้ยงลูกมันเป็นกี่คนมันนั่นนะดูดิตัวเล็กๆเอง ชีชีวิตมันลำบากกว่าไอ้เช่นอีกนะนั่นนะจะบอกให้ ทุก ก็ลำบากการเป็นลูกน้องเขาอ่ะค่าบ้านก็ต้องจ่ายลูกมันก็ต้องเลี้ยงเป็นหลายคนนั่นลูกมันนะ
ใช้คำสั่งนี้นะครับ เอามาเพจใน Terminal นะครับ โดยที่เราเปิดการทำงานของ Proxy ไว้
อ่าการลำบากกว่าไอ้เช่นอีกนะนั่นนะเพื่อน
นะครับ ค่านี้มาจาก จำนวนกิกที่ ผมเซต Proxy ไว้ ห้าสิบสอง กิก
เออพวกไอ้พวกที่ชอบปวดอะไอ้หน่วยมันชอบเปิดทีวีเออเปิดเสียงลำโพงในรถอะตึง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 อะไรนั่นนะชอบเกลียดที่สุดเลยอะ
เราเอาห้าสิบสองคูณหนึ่งพันยี่สิบสี่ แล้วก็คูณหนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณหนึ่งพันยี่สิบสี่ สองครั้งอะครับ มันจะออกมาเป็นค่านี้
อืมไม่ค่อยชอบ
นะครับ
ไปแล้วมั่ง
อืม
ป่านี่มันไปแล้วกลับแล้วมั่งปีใหม่อ่ะ
ที่เราจะดูว่าเอ่อ Foxy มันน่าจะใช้งานแล้วนะครับ
ที่ห้าหลังวันที่ห้าเดือนไหน
ทำงานอยู่แล้วก็ผมก็จะสังเกตตรง receive percent เนี่ย
โอ้ยอันนี้ อันนี้มันเลยมาวันที่ยี่สิบกว่าแล้ว
นะครับ
มันขี้โม้อะสิ เดี๋ยวมัน
มีการ send to client กับ
อยากจะอวดอะสิ
receive from server
ไอ้ไอ้นี่
นะครับ
ก็มันชอบชอบเปิดลนปึ้ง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 ในรถมันไหนไม่ชอบแบบนั้นนะชอบ
ก็ดูสังเกตตรงไซส์ตรงเนี้ย
เปิดลังๆ มันจะ
ส่วน Backup ของ Userman นะครับ
มันจะไปพักเพื่ออะไรอ่ะมันจะไปทำไม
ผมก็จะลากไฟล์ Backup โยนเข้ามาในนี้เลย
อ๋อ อ๋อรถ อืม แล้ว
ลากเข้ามาในนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง
รถมันจะติดเหรอ
ใช้คำสั่งดึง ตัวนี้ขึ้นมาผ่าน
อืม นึกว่าเป็นรถ
Terminal นะครับ
อ๋อ
เวลา restore นะครับ
อ๋อ
ก็ copy คำสั่งนี้มา ตรงนี้เราก็ใส่เป็นชื่อ ตัวนี้ก็ใส่เป็นชื่อที่เราโยนไฟล์เข้าไปก็เป็น user ยี่สี่ศูนย์หนึ่งห้าแปด
อืม
นะครับ enter แล้วมันก็จะถามให้ให้เรา restore ไหมกด y
เออมัน
นะครับ
มันไม่ไปแล้วมั้งป่านนี้เนี่ย มันจะไปไหนก็ได้นี่มันมีตังค์เนาะมันไม่ค่อยเครียดอะไรนะมีเงินเยอะ
ส่วน
ลูกก็ไม่มี
user ก็เป็น admin password ก็จะเป็นตามที่เราตั้งไว้ใน mikrotik
มันมีตังค์เยอะไอ้นั่นน่ะ มันไม่ค่อยมันขี้เหนียวขี้งก
นะครับ ตรงนี้เราก็จะติ๊กให้ตรง กับที่เราตั้งไว้ใน mikrotik นะครับ
อืมไม่รถเป็นคันนะ
พันเจ็ดร้อย
ได้สมบัติมาเยอะ
นะครับ อยู่ตรง radius แล้วก็ income
อืมมัน
นะครับ
นี่ก็เลยกำ โอ้ถ้ามันขายตอนนี้ เออก็นั่นนะสิทำไมมันไม่เก็บไว้ตอนนั้นไว้หน่อยเนาะมันรีบไปขายทำไมอ่ะนั่นน่ะ
ที่เป็น user ที่ออนไลน์อยู่ตอนนี้นะครับ
ใครอ่ะ
คุกกี้
อ๋อ
คุกกี้ ถ้าเราจะเคลียร์เรามาอยู่ที่หัวข้อนี้นะครับ
โอ้ยไม่ได้ใส่ชื่อมันจะเอาได้ไง เนาะ อย่าง